20 ค่ะ คันนี้ค่ะฟอร์เร คันนี้ 2.0 Raptor Bi-Turbo ค่ะ 120จะ20 เครื่อง 2,000 Auto 4 Wheel Drive มาพร้อมแผ่น KA และมี Auto Safety Care Pass ค่าบริการในการต่อภาษีและพรบ 4,000 กว่าบาทนะ ราคาคันนี้ 650,000 650,000 บาท รับได้เปิดราคาได้
ออนไลน์
ออนไลน์กดรับราคามาแล้วค่ะ มีมากกว่าสู้ราคาได้ได้มากกว่าเรียนเชิญค่ะ ทางหน้าลานและออนไลน์ ชมตรวจสภาพแล้วหากมั่นใจซื้อ สามารถแข่งขันสู้ราคาได้ bid ละ 2,000 บาท ยกมา 2,000 บาท bid มา 2,000 บาทกดได้ รับได้มากกว่าเชิญค่ะ 650,000เป็นราคาตอนนี้ 2,000 ค่ะ 652 เก็บราคา 654 ค่ะ 654,000 บาท 654,000 654,000 ได้มากกว่าเชิญค่ะ 654,000 บาท 656,000 656,000 บาท 658 ค่ะ 658,000 บาท 658,000 บาท 658,000 บาท มีมากกว่าสู้ราคาได้ ได้มากกว่ากดสู้ 60 ค่ะ 660,000 บาท Raptor Auto 4 Bi-Turbo ค่ะ มั่นใจเปิดราคาได้มากกว่าเชิญค่ะ 662 662,000 บาท สู้ต่อตามได้ สู้ต่อตามได้ 664 ค่ะ 664,000 บาท 664,000 บาทค่ะ มีมากกว่าแข่งขันราคา 6,000 ราคาเปลี่ยน 666,000 บาท 666,000 บาท 8,000 668 เก็บราคา 668 670,000 ค่ะ 670,000 บาท มีมากกว่าเชิญค่ะ 670,000 บาท 670,000 บาท สู้ต่อตามราคาได้ 2,000 ราคาเปลี่ยน 672,000 674 674,000 มากกว่าสู้ราคาได้ 674,000 บาท 674,000 บาท มีมากกว่าเชิญค่ะ 674,000 ถ้าสู้ต่อตามราคานะกดไว้ไม่เสียโอกาส 674,000 บาทนับครั้งที่ 1
นับหนึ่ง
674,000 ค่ะ 676,000 บาท มีมากกว่า 8,067 บาท ราคาเป็นแล้ว 678,000 บาท สู้ต่อตามนะคะ กดไว้ไม่เสียโอกาส 678,000 บาท 678,000 บาท นับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่ง
678,000 บาท นับสองค่ะ
นับสอง
ถ้าซื้อได้ 80 ออนไลน์ 82 ค่ะ 682,000 682,000 สู้ต่อตามเลยค่ะ 103 ว่ายังไงคะ ไปต่อไหม ถ้าไปต่อ bid กลับค่ะ 682,000 บาท 682,000 บาท นับครั้งที่ 1 ค่ะ
นับหนึ่ง
682,000 บาท นับครั้งที่ 2 ค่ะ
นับสอง
684,000 เก็บราคา 684,000 สู้ต่อตาม bid ราคาได้ 686 686,000 ได้มากกว่าเชิญค่ะ 686,000 88 688 ราคาไปแล้ว 688 ราคาไปต่อไหมถ้าได้ยืนยันราคาได้ ถ้าได้ยืนยันราคาได้ 690 ค่ะ 690,000 บาทค่ะ มีมากกว่าเชิญค่ะ Auto Four ค่ะ Raptor Bi-Turbo 692 ราคาตอนนี้ 692,400 694,000 บาท 694,000 694,000 บาท 694,000 บาท นับ 1 ค่ะ
นับหนึ่ง
694,000 บาท นับ 2 ค่ะ
นับสอง
ถ้าสู้ต่อ bid นะ ถ้าสู้ต่อ bid นะคะ 696 696,000 อาจจะพลาดโอกาสและเสียโอกาสไม่อยากให้พลาดโอกาสค่ะ ทุกไม้ก็ไม่อยากให้พลาด 698 เก็บราคาได้มากกว่าเชิญค่ะ อยากขายให้ทุกไม้ให้ทุกคนค่ะ 700,000 บาทค่ะ 700,000 บาทเป็นราคาตอนนี้ค่ะ 2,000 ยกไหมคะ ยกไหม 702,000 702,000ค่ะ 702,000 บาทราคาหน้าร้าน 702,000 บาทได้มากกว่าเชิญค่ะ 704,000 กลับมาออนไลน์
เปลี่ยน
706,000 ที่หน้าร้าน 706,000 706,000 ได้มากกว่าเชิญค่ะ 706,000 บาทสู้ต่อตามค่ะออนไลน์สู้ต่อ bid กลับค่ะ 706,000 8,000 ออนไลน์ 8,000 ออนไลน์ 708,000 บาทมีมากกว่าเชิญค่ะ 708,000 บาท 708,000 บาทนับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่ง
708,000 บาทนับสองค่ะ
นับสอง
ถ้าราคาต่อไปที่ 10,000 ได้หน้าร้านหรือออนไลน์ ถ้าซื้อได้กดมาหรือให้ราคาเพิ่มเชิญนะคะ 708,000 บาท 30103 708,000 บาทค่ะ 10,000 ค่ะเกือบพันแล้วนะตัดสินใจไวอีกนิดนึงนะ
เปลี่ยน
710,000 710,000 บาท มีมากกว่าออนไลน์สู้ต่อ bid นะคะ ออนไลน์สู้ต่อ bid 2,000 ออนไลน์ 712,000 712,000 บาทนับหนึ่งค่ะ
นับหนึ่ง
712,000 บาทนับสองค่ะ
นับสอง
ราคาต่อไปที่ 714 หากท่านใดซื้อได้ เปิดราคาหรือขยับเพิ่มขึ้นมาได้ 712,000 ราคาทองออนไลน์หมายเลข 30103 712,000 บาทค่ะ นับ 3 ขายค่ะ
ตกลงขายที่ออนไลน์ค่ะ 712,000 บาทออนไลน์ป้ายหมายเลข 30103 30103 ประมูลได้เป็นราคา 712,000 บาท ขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์นะคะ